เออสวัสดีพี่น้องวัสดุทุกคนมาของสบอนจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปอันงัดทางงัดพี่น้องจ้ะ ครับยายหมอนยายแม่หมอนไป งัดทางงัดไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนอเท่าน้องเอิ้นนี่ หน่อไม้น่ะเขาเรียกหน่อไม้อะไรยาย เดี๋ยวก่อนสิเบิ่งหน่อไม้มาเบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ยต้นอันนี้ มาเบิ่งไอ้มะนาวพี่น้องเบิ่งแน่นี่ มะนาววัดประมอง ลูกนี่สิมีจักสองร้อยเออต้นนี่สิมีจักสองร้อยลูกนี่ละวันนึง เดี๋ยวไปเฮ็ดอัดฟาดอยู่มันมีซ้ำนั่นได้หลายกล้องเนี่ยเอาอันว่าแม่นเด้อนั่นมาพี่น้อง ไปไปเบิ่งอย่างไวสบายเดี๋ยวก่อนข้าก็ต้องสำรวจกอมันก่อนละวะ สิรีบไปอะไรนักหนาเดี๋ยวน้องเอิญก็ยังไม่มา อ๋อสัญญาณเน็ตก็มาทำไมถึงนี่ล่ะ มาเบิ่งนี่กอหน่อไม้พี่น้องจ๋ามาเบิ่งนี่ อันนี้ยังว่าใหญ่เลยเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้ยังว่าใหญ่เดียวนี่ อันยังว่าใหญ่อยู่นี่อ้าวหมู่บ้านนี่ขึ้นไอ้ หมู่บ้านนี่ขึ้นซ้ำนี่นี่ขึ้นทุนเห็นไหมเนี่ย
ลูกใหญ่เลยแหละ
ครึ่งก้อได้เอานู่นน่ะ
นี่นะหมูนี่ที่ซับเมื่อตีเดียวตัวทำไมมันยังยาวใหญ่
มันใหญ่ใหญ่นี่แต่ว่ามันดอกมันยาวเลย เจ้าก็เอาพวกนี้ในกลางก้อนี่ นี่
ยาวใหญ่เลย
ไปไปเบิ่งอันนั้นยาย เอายาย ยายสมอนนี่
สวัสดีค่ะ
เข้าสวนยายได้เห็นบ่นี่นะ
เอาสวน ยายก็เลยเอาเม็ดมาคัน
ขณะเข้าสวนก็ต้องเอาเม็ดมาเดี๋ยวคนคนไทยก็ถือเม็ดบ่ได้ดอก ต้องยุคโควิดเข้าป่าก็บ่ได้
โควิดเอาไปตรงไหนตอนใส่เม็ด
ไปไหนก็เข้าป่ากันยังไงมันเอาย่านพี่น้องจ๋ามันมาน้ำอากาศเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเนาะนอนอเบิ่งนอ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 นี่เข้าน้องเอิญเด้อน้องเอิญบ่อยู่ นี่เบิ่งนี่พี่น้องจ๋า บ่แม่นนอนหอยน้อยน้อยใหญ่พี่น้องเอ้ยก็เรียกนอได้ใหญ่
ไข่บง
นอไผ่บงพี่น้องจ๋า
ไข่บงหวาน
นอไผ่บงหวานหน่อยมาในกอในก้างกอแห้งคักมั้ง อืม อ่อนคักเนาะใหญ่ แม่เสียงซับมันจั่วจั่วเลย ป้าดพี่น้องได้ยินเสียงสับบ่ สิให้เบิ่งได้หนึ่งนอสองนอก็ยายเอา ยายสับอยู่สามนอพี่น้องจ๋า สามสี่พี่นี่นี่นอนี่ยังไงได้หา หกนอได้เจ็ดนอพี่น้องจ๋าผลเลี้ยงกันอยู่พอ ลัดฟาดอยู่สองสี่หกเจ็ดนอ เจ็ดจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าดทำเลย เดี๋ยวให้ยายได้ออกมาให้เบิ่ง อ๋ออ่อนข้างเนาะเส้นนั้นจั่วจั่วได้ยาย ขนาดเส้นนั้นมันยังอ่อนอยู่เนาะยาย อื้อจั่วนี่ ให้กลางก้อนน่ะออกดีเดียว เบอร์ นอพี่น้องเอ้ย จะไปไว้ไหมเนี่ยคนน่ะนอเนี่ยพ่อ เดี๋ยวได้ถ่ายดูกันยายพึ่งเด้อ อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เออได้ได้ได้ใหญ่ไหมพี่น้อง ยายเกือบเท่าตัวยายเลยนะ นอนไว้ยายเออว่าสนิทนอนไว้ก่อนก็ได้เออ นอนพี่น้องเอ้ยนอนน่ะ สนิทไปว่านอนหนึ่งหนูเอิญบอกว่ากินอยู่สามบาทแกงทาแกงทามกน่ะ อ๋อด่วนนี่นอนนี่กลางยายเอาเลยนี่เออ อืม สองเทียธนาขาดปัดเลย หน่อไผ่บงพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ยายมาเอายาย
ไข่บง อ่ะ
ถืออีกเอา งัดทั้งงัดไปเนาะหนึ่งสองสามยายมองกล้องได้
ยังอ้วเลย
เออหน่อยางอ้วนพี่น้องจ๋ามา
สวยงามสวยงาม สวยงามมาก
นี่ สองหน่อพี่น้องเอ้ยกินสามบาทเลยนี่ กินห้าบาทไปแล้ววะ
ก็จะชอบตรง เอามาอีก
อันนั้นแกพูดไว้ยายเออน่ะดิพอดีเลย
นี่แล้ว
เสียงไก่กันเด้อเฮียเออเสียงว่า
ใหม่มาโต๊ะอุ๊ย
โอ้ยหนอย่างส้นเอาไม้เด็กพี่น้องเอ้ยดูเห็นไหมน่ะ เด็กใหม่คะแนนไหมเนาะใหม่หัวคะแนนไหมเนาะ โอ้เป็นอะไรไหมน่ะ <laughs> ไม่ได้ห่วงคดไหมเนาะ ห่วงเสาคะแนนไหมเนาะ ได้ได้ย่ายงวยได้งวยตึ๊บนั่นน่ะ เรียบร้อยแล้วจะเข้าทั้งในอีกละนั่นเรียบร้อยงวยละ อือฮะ เอาอีกหนอที่สามพี่น้องจ๋า จึบหนอที่สามเอาไปสามหนอนี่นะ สามหนออันนู้นด้านนี้
มันแดง
เออเดี๋ยวจะหยิบไปให้แป๊บนึง สามหนอละสามหนอละ หนอที่สี่ยายกำลังเอา
อืม
แม่เดี๋ยว
เลย
โอ้อย่างใหญ่ หนอที่สี่ไปแล้วครับท่านหนอไม่พอแม่เอ้ย หนอไผ่บงไหมเนาะ บ่แว่ เอานึกว่าบ่แว่มันเนาะ ทมมาเออ นึกว่าเสียงบ่ ไอ้หน่อไม้ไผ่อะไรใหญ่หน่อไม้ไผ่หวานนี่
ไข่ตรงอันนี้
อันนี้ไผ่ตรงพี่น้องจ๋า
ตรงหวาน
หน่อไม้ไผ่ตรงหวานอันนี้ออกตลอดพี่น้องที่ว่าพี่ว่าเคยพา มาซับคนของเอิญอยู่นั่นเนี่ยนะออกตลอดแต่พี่น้องอันนี้เยอะไผ่ตรงหวานแต่ไผ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะแม่สับทีเดียวเลย ขาดครึ่งเลยด้วย ไผ่ตรงหวานอันนี้นะ
หัวนี่มันจะเอาไปมาซับสักที่
โบแม่นไผ่บ้านนี่พี่น้องไผ่ตรง ไผ่บ้านอยู่พูน อันนี้ไผ่ตรงเห็นไหมนี่โอ้นอนนู่นน่ะยาย นั่นยายเนี่ยไม่เอานี่นะ น่ะนั่นตัวสูงน่ะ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 ตัวนี้น่ะ
อืม
เออตัวสูงน่ะน่ะ
นี่นะเออเอา
เออก็นั่นดิน่ะตัวสูงน่ะ ยายมาซับ หน่อไม้ อืม ถึงเอา อ่อนปวดเลยเออนี่พอดีเลยเอาทายแต่ยายมันทายแต่ก้นยายมันเนาะ ไปดูเลยว่ากล่องไปทางไหน <laughs> ร้อยเอฟซีก็จะว่า
อืมเดี๋ยว
ว่าอันนี้นี่พี่น้องไม้ยางใหญ่ด้วยนี่ นี่หน่อไม้ไผ่ตรง ไผ่ตรงหวานออกตลอด ที่เคยเห็นอยู่ที่ว่าพี่ว่าเคยมาขุดกับน้องเอิญนะ เอาหน่อไม้ไปทำอะไรใหญ่หน่อไม้ดองนี่ ทำหน่อไม้ดอง นี่ต้นเลย นี่หน่อไม้ไผ่ตรงกับไผ่บง ไผ่บงซับเดียวเลยแต่ว่าไผ่บงน้ำบานได้ใหญ่เนาะ ว่า ต้มจืดนะอร่อยดี นี่ยายฟังนี่ นี่ยาย ฟังหน่อยมีไหมเออนะ ทำเดี๋ยวได้กินหรือยังนี่นะได้กินสักที <laughs> คนที่ได้กินคือคนที่ยืนถ่ายพี่น้องจ๋า คนที่ทำน่ะไม่ค่อยได้กินดอก เพราะอะไรเป็นโรคเอไอ้นั่นกรดไหลย้อนไหมเนาะ กินหน่อไม้ไม่ไรค่ะมันเป็นแปดยาย ยายสองหน่อนี่ยาไว้เด้อจัดการมันเลยนี่ ว่าวางเลี้ยงก่อนนะเออ อันยายสองหน่อ
ยังยาวเว้ย
ใบนี้เนี่ย วางลงนี่เด้วางลงแม่ด่วนเนาะ อันนี้ได้ยายอันนี้ได้นี่ เออ ชึบมันเนาะทีเดียวเลยโยนนะยายโยนมานี่บึบเลย ไม้กองอีดิเลยพี่น้องเอ้ยผู้ เงียบไปเที่ยวไปเลย เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้อันนั้นได้ยายฉันจะเอาหน่อไม้อันนั้นไปต้มแกงเด้อ ไม่ไผ่บงน่ะนะไผ่บงนะ ก็สิหวานดีค่ะ นั่นนั่นสิวางได้เนาะ <laughs> นู่นมายายสองอันเลยนี่นะ โอ้ยไปเอาเรามาสูงแล้วนู่นนะ เอาเลยนี่ ตกลงใส่ตะคองอีกซะ อย่าไปเอามันเถาะสูงปานนั้นโอ้ย ตกลงใส่สิว่าอีกเด้ พี่น้องเอ้ยสิบอกนิทานให้ฟัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยายจะกินข้าวเมาพี่น้องเอ้ยตำเอง ตำข้าวเมาเองตำจะได้ว่าตำไปตำมาปวดหลังเลยเสียเงินพันหนึ่ง แต่ไปซื้อสิบบาทก็กินว่าเบิดพี่น้องจ้าข้าวเมานะ หมอจนแบบว่าคุณยายคุณยายไม่ต้องไปตำหรอกมันหมดเวลาตำแล้วสิบบาทกินหมดไหมมีว่า ข้าวเมาอันเมืองพี่ไม้นะพี่น้องจ้าเมืองโคราชนะข้าวเมาแข็งน่ะนะ ข้าวเมาที่เขามาคลุกใส่น้ำนะอันเดะ ยายไปตำ ตำตำเองพี่น้องขัวย่างดีตำย่างดีเด้ ว้ายขัวเดี๋ยวมันไม่แห้งกินไปหาหมอฉีดยาเบิดเท่าไรเข็มเนาะ
แต่ก็ไม่ใช่อร่อยมันไม่อร่อย
โอ้ยมันไม่อร่อยตำเองก็สร้างแล้วหมอจนว่าคุณยายคุณยายอายุขนาดนี้แล้วมันต้องตำดอกซื้อสิบบาทกินหมดไหมมีว่า หมอจนบอกพี่น้องเลย โอ้
ล้างหน่อย
อาญะเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้ไปเบิ่งตอนอันแก่กันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งตอนแก่แล้วจ้ะตอนพระ จอบสิซับโจะโจะยางคมพี่น้องจ้า
ครับน้ำใหม่ยังดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจ้า เอามานี่เดี๋ยวจ้ะอันนี้สิไปต้มจากกระมังหนึงไปต้มแกงจ้ะพวก แถวมาเพิ่นเยอะแยะเลยนะ ยายซับอยู่นะ จ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ
กินแล้วนี่บัน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ้า
ตามลายมันไป
บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า